เพื่อนๆครับผมจะพามาชมความพิเศษของเหรียญสี่รอบรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆต้องบอกว่าพิเศษจริงๆนะครับพิเศษตรงหนึ่งเลยนะครับความสวยงามเส้นกระแสแรงปั๊มต่างๆนี่โอ้โหจัดจ้านมากนะครับองค์นี้นะครับเห็นไหมครับเส้นสายฝนนะครับตามร่องต่างๆร่องลึกนี่คมๆเลยนะครับมีความสวยงามคมชัดพลิกมาด้านหลังนะครับเพื่อนๆเส้นไม่ต้องห่วงครับผมความคมชัดของตัวหนังสือต่างๆเหรียญนี้ที่พิเศษคือเป็นเหรียญปั้มเขยื้อนครับเพื่อนๆเห็นไหมครับปั้มเขยื้อนชัดเจนนะครับแล้วพบเจอค่อนข้างน้อยนะครับบล็อกเกษาสามเส้นนะครับเพื่อนๆนี่ด้านบนเกษาสามเส้นคมๆนะครับพื้นเหรียญมีความเรียบตึงคมชัดมีมิตินะครับรุ่นนี้นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีร่วมปลุกเสกเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงลงดำผิวลุ้งนะครับ ผิวลุ้งเลยเห็นไหมเพื่อนๆผิวลุ้งม่วงแบบนี้พบเจอน้อยมากนะครับแล้วที่สำคัญนะครับจมูกโด่งนะครับผิวเปิดนิดๆนะครับเพราะจมูกเหรียญรุ่นนี้จะคมมากนะครับจะแหลมปิดเลยนะครับแล้วจะง่ายต่อการสัมผัสก็ผิวเปิดไปนิดนึงนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าสวยและหายากครับปั้มเขยื้อนนะครับเพื่อนๆเจอแบบนี้นะครับยินดีสะสมต่อนะครับเพื่อนๆ